ทันปลูกยางพาราเยอะมาก ช่วงนี้ยางพารากำลังเปลี่ยนสีจ้า เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น เราก็เห็นใบไม้เปลี่ยนสีแถวบ้านฉันนี่กำลังปงดอกปงโอ้กำลังปงใบใหม่ จุปุจิปิพี่น้อง นี่
เป็นอุโมงค์ต้นยางพารานะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวโอ้ยวันเดือนปีนี้ไม่ได้จดจำเลยนะ ขอให้มันผ่านไป เออ ที่นี่ ที่นี่ อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ บ้านโนนแถลง บ้านหนองสมอน ตำบลเมืองหลวงเด้อเพื่อนๆเพราะว่าศรีสะเกษเขาจะบูมกาแฟโรบัสต้า สายพันธุ์โรบัสต้า ภูเขาไฟศรีสะเกษประมาณนั้นนะคะ นอกจากทุเรียนสวนปาล์มน้ำมันจ้า สวนปาล์มน้ำมัน ที่นี่อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษบ้านหนองสมอนและบ้านโนนแถลงเด้อขับช้าๆชมวิวเพื่อนๆ สุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ เห็นบอก ปาล์มน้ำมันศรีสะเกษผลผลิตเลิศๆนะคะ เวลาเขาแทงยวงมาเนาะตอนเช้าๆเราไปขายนู่นอยู่ฝั่งนู่นน่ะ สังขะนู่นค่ะ มีโรงงานรับซื้อทั้งอ้อยและปาล์มแล้วก็มียางพารานี่เพื่อนนี่บอกยางพาราเปลี่ยนสีสวยมาก โอ้ Amazing มากเลยอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นยางพาราด้านในก็จะเป็นสวนยูคาลิปตัสต้นกระดาษ เลิศ อีกมุมหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษช่วงหน้าแล้งพี่น้อง ใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากค่ะ ผู้ใดว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเขามาเบิ่งมันก็แล้งอีหลีค่ะ แต่ใต้ดินเรามีท่อใหญ่ปล่อยน้ำมันขึ้นมาได้นะจ๊ะเพราะว่าเขามีแก้มลิงแล้วก็มีระบบผันน้ำลงท่อเนาะมีนาปรังด้วยนะคะแถวๆนี้นะ
เจอกันอีกแล้วเพื่อนๆในช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะ วันนี้พาเพื่อนมาชมวิวบรรยากาศ ใกล้กับหมู่บ้านของไทบ้านบันเทิงโชว์ อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ ข้ามลำห้วยทับทันเพื่อจะไปอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์อำเภอห้วยทับทันที่บ้านของไทบ้านอยู่นี่ก็จะเป็นอำเภอฝั่งทิศตะวันตกของจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ติดกับจังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศระหว่างจังหวัดก็จะมีลำห้วยกั้นเนาะ จะมีไม้ไก่ย่างไม้มะดัน ก็คือไม้มะดันเต็มลำห้วยไปหมดเลยพี่น้อง เวลาไปย่างไก่นะ ไก่ก็จะมีรสชาติอร่อย เพราะว่ายางที่อยู่ในไม้มะดันมันจะออกมาโดนเนื้อไก่ก็จะแซ่บค่ะ นี่ฝั่งนี้ของอำเภอห้วยทับทันเนาะ จะเป็นบ้านโนนแถลง ตำบลเมืองหลวง อำเภอห้วยทับทัน ปลูกยางพาราเยอะมาก ช่วงนี้ยางพารากำลังเปลี่ยนสีจ้า เราไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่น เราก็เห็นใบไม้เปลี่ยนสีแถวบ้านฉันนี่ กำลังปงดอกปง โอ้ กำลังปงใบใหม่ จุปุจิปิพี่น้อง นี่ สีเหมือนใบโอ๊กเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเลาะถนนเส้นนี้ ถ้าเป็นฤดูฝนก็คือน้ำท่วมไปหมดเลยพี่น้อง แล้วก็น้ำไหลแรงมาก ขี้กะโรยก็จะเยอะมากเลยค่ะ พร้อมแล้วเราไปข้างหน้ากันต่อเลยจ้า
ไป อันนี้อันนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นยางพารานะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เลยนะเนี่ย อนาคตอันใกล้ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามลำห้วยทับทัน แบบเป็นถนนคอนกรีตเนาะ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขามาดูหมดแล้ว โครงการได้แล้ววันนี้เราก็มาเก็บภาพความประทับใจไว้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปมันก็สิเปลี่ยนแปลงเบิดตึบตึบนี่ จากถนนที่ดินถนนลูกรังถนนหินคลุกแล้วก็กลายเป็นถนนคอนกรีต ว้าว ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว สวัสดีค่ะ ว้าว อีสานบ้านเฮายางพาราหลายหลายพี่น้อง ด้านขวามือนี้ก็จะเปรียบเป็นสำนักสงฆ์ห้วยแถลงเพื่อนๆ อยู่ติดลำห้วยเลย เฮ็ดเฮิร์ตหลายหลาย หรือจะไปเดินจงกรมวิปัสสนากรรมฐานนี่อยู่ในป่าเลยจ้ะมาถวายน้ำดื่ม นู่นนี่นั่นเนาะปัจจุปัจจัยวัดสำนักสงฆ์อยู่ในป่า ว้าว แผนกล้องให้ดู ฟังพี่เพื่อนเห็นพอต้นยางพาราแบบเรียงแถวกันป๊าดทั้งหมดตรง ประมาณนั้นเลยค่ะ แถวแถวกันสวยงามเลย ต้นยางพารา แล้วก็สิมีกกบก กกพอกหลายหลายเพื่อนๆกกตะแบงเนาะ ยางนา เวลาเข้าค่ายลูกเสือแต่ก่อนนี่เวลากลางคืนยางพานนี่บ่ฮู้เด้อว่าเป็นแบบนี้ยางทะลุทะลวงไปได้เบิดนี่จังซี่ทางยางลูกเสือพี่น้อง มาเบิ่งกลางเว้นแล้วว่าโอ้โห ต้นไม้เยอะนะคะ นี่ใบไม้เปลี่ยนสีบ้านฉันเพิ่นว่า ต้นยางพารา ฝั่งนี้ก็จะเป็นยูคาและยางพาราสวนบักพริก ถั่วฝักยาวเพื่อนๆ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ ที่เท่าไหร่ล่ะนี่วันที่สิบเอ็ด วันเสาร์เนาะเพื่อนเนาะ โอ้ยวันเดือนปีนี้ไม่ได้จดจำเลยนะขอให้มันผ่านไป สวย ตอนน้ำเยอะๆนะไทยบ้านมาถ่ายแถวนี้นะเข้ามาไม่ได้เลยนะ น้ำแบบว่ามันหลายแล้วก็ไหลแห้งพี่น้องจนชาวบ้านเพิ่นว่าให้กลับไปสาเพราะว่าน้ำมันแห้งเดี๋ยวพวกงูเงี้ยวเขียวกระป้อมมันสิมาตามน้ำเนาะสัตว์มีพิษนะพี่น้อง อันนี้จะเป็น มะเกี้ยงค่ะหรือว่าส้มเขียวหวานพี่น้องนี่ไร่ส้มเขียวหวานเต็มเลยที่นี่ศรีสะเกษนะ ทางเข้าไปข้างในก็มีนี่แต่มันสิเป็นดินดินแบบเวลามันแรงนะรถมอเตอร์ไซค์มันก็จะฟรีล้อเนาะ ยานลมค่ะ เวลามอเตอร์ไซค์กระเทยลงไม่มีใครลุกทำมาโจมขึ้นนะคะ ต้องลุกด้วยตัวเองจ้ะ ป้า ดงยางพาราและ ปาล์มน้ำมันเพื่อนเห็นบอก เออ ที่นี่ที่นี่ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ บ้านโนนแถลงบ้านหนองสมอนตำบลเมืองหลวงเด้อเพื่อนๆก็แถวนี้เขาตื่นดกลูกสาวตั้งแต่ตีสองกันในนี่ ดกกาแฟกันสุดฤทธิ์ค่อยว่าอีกบดนแถวนี้เขาก็เอากาแฟอาราบิก้ามาให้ปลูกชัวร์เลยค่ะ หรือว่าปลูกกันแล้วก็มาดู เพราะว่าศรีสะเกษเขาจะบูมกาแฟโรบัสต้า สายพันธุ์โรบัสต้าภูเขาไฟศรีสะเกษประมาณนั้นนะคะนอกจากทุเรียนภูเขาไฟศรีเกษแล้วก็จะตามด้วยกาแฟโรบัสต้าศรีเกษเดี๋ยวไทยบ้านก็จะไปล้อหามาปลูกเหมือนกันจ้า จะไปขอแถวพุนละ เกษตรศรีสะเกษเนาะเขาสิให้บอ นางก็มายังก็สิบาละมาขอต้นกาแฟโรบัสต้าศรีเกษเนี่ยค่ะหนูอยากจะไปปลูกสักสองต้นอะไรอย่างเงี้ยปลูกในกระถางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาเฮาไปเที่ยวภาคเหนือแต่ก่อนเฮาก็เห็นแต่ภาคเหนือเขาปลูกกัน ไปมาศรีเกษบ้านเฮาก็สิมีกาแฟโรบัสต้า นี่พี่น้อง ถนนในตำนานเมื่อก่อนก็เป็นถนนขี้ดินธรรมดาธรรมดานี่นะ เพิ่งจะได้ทำการเป็นถนนคอนกรีตเมื่อปีที่แล้ว อดีตของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาเวลามาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันแต่ก่อนพี่น้องมาหาจีบผู้สาวผู้บ่าวกันอยู่ท้องไร่ท้องนานี่ล่ะ ห่อข้าวมากินเนาะอยู่ในป่านี่ ค่ำเพิ่นจะค่อยกลับบ้าน บางคนก็เฮ็ดนี่เลยจับจองที่สร้างบ้านแปลงเมืองกัน เกิดเป็นหมู่บ้านโนนแถลงจ้า ด้านหน้าฝั่งซ้ายมือเพื่อนๆเป็นต้นเสียวข้างทางหน้าฝนก็คือท่วมหมดน้ำไหลข้ามถนนและนี่เห็นบ่ สวนปาล์มน้ำมันจ้า สวนปาล์มน้ำมันที่นี่ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษบ้านหนองสมอนและบ้านโนนแถลงเด้อ ขับช้าๆชมวิวเพื่อนๆ สุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะเห็นบอก ปาล์มน้ำมัน ศรีสะเกษ ผลผลิตเลิศๆนะคะ เวลาเขาแทงยวงมาเนาะตอนเช้าๆเราไปขายนู่นอยู่ฝั่งนู่นน่ะสังขะนู่นค่ะ มีโรงงานรับซื้อทั้งอ้อยและปาล์มแล้วก็มียางพารานี่เพื่อนนี่บอกยางพาราเปลี่ยนสีสวยมาก โอ้ Amazing มากเลยอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นยางพาราด้านในก็จะเป็นสวนยูคาลิปตัสต้นกระดาษ เลิศ อีกมุมหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษช่วงหน้าแล้งพี่น้อง ใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามมากค่ะ ผู้ใดว่าอีสานแล้งสิจูงแขนเขามาเบิ่งมันก็แล้งอีหลีค่ะแต่ใต้ดินเรามีท่อใหญ่ปล่อยน้ำขึ้นมาได้นะจ๊ะเพราะว่าเขามีแก้มลิงแล้วก็มีระบบผันน้ำลงท่อเนาะมีนาปรังด้วยนะคะแถวๆนี้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปพาเพื่อนไปดูนาปรังแถวๆนี้กัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องไทยบ้านบันเทิงโชว์ บางวันเลาะบางวันก็ไม่เลาะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า